ก็คือในครั้งนี้นะฮะมีคนแนะนำมาว่าพี่ลองใส่ seed Summer ดูนะครับซึ่งเป็น seed ที่แบบว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปั้นโหมดครีเอทีฟนะครับแล้วก็มาที่ seed นะแล้วก็ใส่คำว่า Summer เข้าไปนะครับไหนๆก็หลายๆคนก็ปิดเทอมกันแล้วลองมาใส่ seed Summer ดูนะครับเอ้า <laughs> กดผิดนะครับแล้วก็กด create ไปเลยแล้วกันนะครับผมนะการสำรวจเราก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือจะเป็นการปัก torch 4ทิศนะ4ทิศอะไรล่ะปัก torch 4ทิศนะครับแล้วก็มีการใช้เข็มทิศนะครับในการเข้ามาช่วยเพื่อที่จะหาให้ไม่ได้หาแบบไปตรงตัวนะฮะนั่นแหละนะครับผมนะโอเคนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ผมเกิดนะครับผมขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะขอนิดนึงนะโอเคนะครับ1 2 3 4นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากทิศที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้เลยนะครับก็นี่คือทิศแรกนะครับผมนะโดยที่ผมจะใช้เวลาในการขุดไปแล้วสัก <laughs> ผมใช้เวลาในการหาแต่ละทิศหรือว่าสำรวจแต่ละทิศเนี่ยทิศละประมาณ5นาทีนะครับผมนะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับผมทิศแรกนะฮะปึ๊บไปแล้วไปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับทิศแรกเดี๋ยวเราลืมกินยาเราจะใช้นี้ด้วยแล้วก็ยาวิ่งเร็วด้วยนะครับโอเคนะครับยา speed นะครับเพิ่ม speed มาประมาณ 20% นะครับผมนะนี่แล้วก็ผมใช้กล้องส่องทางไกลด้วยนะครับมาดูกันว่ามันจะมีอะไรเฮ้ยตรงนั้นว้าวเป็นเหมือนเกาะเลยนะครับเหมือนเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าไม่น่าจะใช่นะเสียงก็อาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับแล้วก็เป็นโควิดด้วยแล้วก็ไม่รู้จะหายตอนไหนนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นโควิดอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าดีขึ้นนะเพราะว่าสามารถพูดคุยกันได้แล้วก็อะไรได้แต่ถ้าพูดไปนานๆก็อาจจะไอมีการไอเกิดขึ้นแต่ในส่วนนั้นก็น่าจะตัดออกนะครับผมนะโอเคนะครับด้านหน้าโอ้เจอแต่เขาอย่างนี้นะครับเนี่ยดูดิเป็นเขาที่แบบแหมเป็นเขาที่แปลกๆอะครับนะเห็นไปเจอกันละอุ้ยอันนี้แบบมีบั๊กด้วยดูดิจะมีแร่เหล็กตรงนั้นด้วยนะฮะโอเคนะครับไปลุยกันเลยครับผมท่านผู้ชมครับเราจะอุ้ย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 เราเจอแล้วนะท่านผู้ชมเราเจอแล้วนะครับก็คือเป็นประตูนรกนะครับขออนุญาตเบี่ยงเส้นทางนิดนึงนะครับในการไปทดสอบไปตรวจสอบนะ <laughs> ไม่ใช่ทดสอบไปตรวจสอบดูนะครับว่ามีอะไรในนั้นโอเคนะครับผมชอบเหลือเกินนะว่าประตูนรกเนี่ยมันทำให้เราได้สำรวจหลายอย่างก็คือแบบมันมีของอะไรในนั้นบ้างประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ว้าวเป็นถ้ำดีเหลือเกินนะครับโอ้ลึกด้วยนะฮะฝั่งนี้เป็นฝั่งเหมือนแอตแลนติกเลยนะครับผมนะเป็นฝั่งเหนือนะครับของทางนี้นะครับผมโอเคมาดูกันว่ามีอะไรนะครับผมมี Golden Sword นะครับผมแล้วก็ Sword นะครับผมนะSharpness 2 นะครับแล้วก็ Unbreaking 2 นะครับผม Attack 6 นะครับอุ้ยเจ๋งดีนะแล้วก็มีไม้ขีดไฟนะครับแล้วก็ลูกไฟนะอุ้ยเจ๋งดีนะโอเคครับผมไปเหมือนเดิมครับตรงข้ามกับเข็มทิศนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ตรงข้ามกับเข็มทิศแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจออะไรแปลกๆนอกจากต้นที่มันตั้งอยู่เดี่ยวๆตรงนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะแล้วก็เจอต้นสนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผมเวลาเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยไม่ค่อยจะพบเท่าไหร่นะครับสำหรับพวกธารน้ำแข็งอะไรอันนั้นคืออะไรวะนะอ๋อนี่คือน้ำแข็งแตกใช่ไหมจากโลกร้อนปะนี่เป็นน้ำแข็งแตกไปหย่อมๆเลยนะครับประมาณนั้นนะฮะโอเคนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือเราจะสำรวจทิศละ5นาทีนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เป็นการนานเกินไปแล้วก็เป็นการกำหนดแต่ละทิศจะอุ้ยนี่ไงครับสิ่งที่ผมอยากเจอนี่สิ่งที่ผมอยากเจอคือเจ้านี่ครับนี่ฮะมันเป็นสิ่งที่ผมตามหามานั้นแสนนาน จริงๆเราก็เจอกันบ่อยแล้วแหละนะครับแต่อยากเจออีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะมาดูกันว่าเราจะมีเวลาในการสำรวจหรือเปล่านะครับโอเคไปฮะอุ้ยมีไหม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 ไม่มีนะโอ้ไม่มีเจ้า iron golem นะครับมีแต่พวกกองโจรนะครับว้าวมันลงมาด้วยอันนี้มันเล็งปืนใส่ผมได้ปะมันไม่เล็งใส่ผมนะแต่มันมองหน้าผมเฉยโอเคผมขอเข้าไปด้านในหน่อยนะครับก็มีทั้งหมด3ชั้นเหมือนกันเหมือนเดิมนะแต่เราจะไปดูของนะครับว่าถ้าเราบุกกองโจรทั้งกองเนี่ยเอ้ย4ชั้นวะบุกกองโจรทั้งกองเนี่ยมันจะได้อะไรคุ้มบ้างโอ้โหมีแค่แครอทนะครับ ซึ่งแหมไม่คุ้มเอาซะเลยนะครับแล้วก็มีต้นโอ๊กนะครับ7นะครับแล้วก็มีฟาง2นะครับอันนี้ก็เจ๋งดีนะเป็นกลไกสำหรับกับดักนะครับแล้วก็ arrow อีก5ซึ่งไม่ค่อยคุ้มเลยจริงๆนะพูดตรงๆโอเคผมไปต่อเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาโอเคนะเพราะว่าตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วนะครับเราต้องรีบสำรวจอุ้ยเจออีกแล้วครับเจออีกแล้วฮะโอ้โหคราวนี้ตั้งอยู่ตรงกลางตะอุ้ยเด่นมากฮะเด่นตะง่ามากเลยฮะอุ้ยเจ๋งดีมากโอ้สุดยอดเลยครับเป็นรอยต่อระหว่างทางน้ำแข็งด้วยนะครับแล้วก็ต้นสนธรรมดาด้วยนะเป็นป่าสนนั่นแหละนะครับอุ้ยค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะไม่ได้มีอะไรมาแบบว่าทำให้เขาดูดิมันสมบูรณ์นะฮะมันสมบูรณ์ดีนะครับอุ้ย golden นะอีกแล้วนะครับผม smith IV นะครับ Attack 4นะ Attack ค่อนข้างเบาแต่ว่าก็โอเคนะครับผมแล้วก็ pickaxe นะครับแล้วก็ iron nugget อีก15อุ้ยเยอะมากฮะแล้วก็มีไฟ1นะครับผมนะ pickaxe ด้วยนะครับแล้วก็พั่วด้วยแล้วก็นาฬิกาด้วยโอ้โหนี่จะครบไปไหนฮะโหเกินไปแล้วนะครับอุ้ยสุดยอดฮะโอเคอุ้ยเจ๋งมากเลยนะครับผมคิดว่าทิศนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคงไม่มีอะไรมากแล้วต่อจากนี้ก็จะเป็นนี่ต่างๆนะครับผมนะเป็น biome ต่างๆแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ที่เจ๋งคือเนี่ยทางน้ำแข็งดูดิโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจทิศต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอเคท่านผู้ชมครับทิศต่อไปนะครับเป็นทิศตรงข้ามจากตรงนี้ที่เราขุดทิ้งไปนะครับผมนะเราก็ขุดตรงนี้ทิ้งไปนะครับแล้วก็ let's go ไปกันเลยท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นผมจะถือว่าเป็นทิศใต้แล้วกันเนาะวิโอ้โหท่านผู้ชมครับยังไม่ได้ไปไหนเลยฮะนี่มันเหมือนแบบว่ามันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะบ่อน้ำไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรสระน้ำเป็นสระน้ำบนคอนโดหรูๆนะฮะดูดิวิเอาเรื่องนะเฮ้ยผมขอเข้าไปดูสำรวจนิดนึงนะฮะขอเข้าไปสำรวจนิดนึงนะฮะโอ้โหเฮ้ยวิเจ๋งมากครับดูดินี่เป็นอะไรที่เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะเนี่ยเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตผมว่าต้องกินยา night vision แล้วว่ะเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้ฮะมันต้องกินยา night vision และยา speed ด้วยเดี๋ยวผมยา speed มาด้วยอันไหนวะอันนี้นะครับอันนี้กี่นาทีเนี่ย8นาทีนะฮะอันนี้เก็บไปก่อนนะครับเอ้าเราต้องกินยา night vision จริงๆฮะ โอ้โห มันเป็นเสาอะครับที่ผมโอ้โหคืออะไรนะเนี่ยฮะเสานี่ฮะเสานะครับมันเป็นเหมือนกับการสร้างมันไม่เหมือนกับถ้ำมันเป็นเหมือนกับสถาปัตยกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะอุ้ยดูดิมันเป็นเสาเลยผู้ชมมันเป็นเสาเลยนะดูดินี่มันเอ้ยนี่มันสวยมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือผมกินยา night vision นะก็เลยดูสว่างนิดนึงโอ้ไม่ธรรมดานะฮะโอเคขอกินยา speed นะครับ โอ้โอเคฮะเดี๋ยวเราไปที่ทิศต่อไปเลยดีกว่า เอ้ยไปที่ไม่ใช่ทิศต่อไป เราไปที่ ที่ต่อไปนะครับผมนะโอเค ไปตรงข้ามกับทิศนะครับ เพราะว่าทิศมันชี้ที่จุดเกิดนะครับผมโอเคอ่ะต่อไปเลยดีกว่านะครับผมนะก็ยังคงเป็นแม่น้ำอยู่นะครับ seed Summer นี้ค่อนข้างที่จะมี biome หลากหลายนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหุบเขา แล้วก็มีป่าไม้เยอะแยะมากมายนะครับผมนะเห็นไหมเจออีกแล้วนะครับผมเป็นแกคันยอนลงไปด้านล่างดู ไม่ต้องไปให้ยากเราซูมดูเลยนะครับ นี่ซึ่งเจ๋งอะเป็นอะไรที่อุ้ยอุ้ยอย่าบอกอุ้ยกองโจรอีกเลย ผมเจอกองโจรอีกแล้วท่านผู้ชมครับโหแล้วก็เจอหมู่บ้านด้วยฮะไม่ใช่แค่กองโจรนะครับ เจอหมู่บ้านด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยทิศนี้สุดยอดนะโอ้โหมีดอกไม้ด้วยแสดงว่ามีโอ้แล้วแบบคือเอาตรงๆนะค่อนข้าง lag เลย จริงๆตัวนี้ map ค่อนข้าง lag เพราะว่ามันแบบว่าดูดิต้นไม้เอ่ย biome เอ่ยหิมะเอ่ยนี่แบบเต็มจัดเต็มมากๆนะครับท่านผู้ชมคือสุดยอด <laughs> คือสุดในรุ่นอะโอเคนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราหาทางเข้านะครับผมเข้าทางนี้แล้วกันเนาะเฮ้ยนี่เป้าตั้งไหนทางเข้าวะเดี๋ยวเราหาทางเข้าเขาก่อนเอ้ยทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยทางเข้าฮัลโหล ฮัลโหล bro โอเคทางเข้าตรงนี้นะครับไม่สามารถเข้าได้เพราะว่ามันสูงเกินไปนะผมเข้าตรงนี้ก็ได้โอเคตรงไปนะครับผมนะด้านบนมีอะไรตอนนี้ก็อันนี้ผมมียาวิ่งเร็วนะครับก็เลยค่อนข้างเร็วนิดนึงนะอาจจะไรตา เฮ้ยอันนี้เป็นแครอทนะครับ9อันนะครับแล้วก็อ๋อมีอุ้ยอันนี้เยอะนะมีตั้ง5อันนะครับอันที่แล้วทิศที่แล้วมีแค่อันเดียวนะครับแล้วก็มีต้นโอ๊ก6นะครับแล้วก็ arrow อีก4อุ้ยใช้ได้นะก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคแต่ยังไม่ได้คุ้มมากถึงขนาดที่ต้องเสี่ยงชีวิตมาเอานะครับโอเคผมไปต่อเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคด้านหน้าเรานะครับไม่มีอะไรนะครับแล้วตรงนั้นก็มีเป็นธารน้ำแข็งลงมานะครับโอ้อุ้ยมันสวยนะผมว่าจริงๆอ่ะสวยจริงเลย summer เนี่ยโอ้แล้วก็มีแบบดูดิคือเครื่องผม lag อะแล้วแบบคือมัน render ภาพอะครับมัน render ไม่ทันนะตอนนี้คือจนถ้าได้ยินเสียงพัดลมตอนนี้คือจะแบบว่าพัดลมแรงมาก <laughs> จริงๆเอ้ยอันนั้นคืออะไรฮะเห็นปะ เจออีกแล้วครับนี่ฮะข้อดีของการมีกล้องส่องทางไกลนี่ฮะโอ้โหเจ๋งเลยถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วดูดิดูต้นไม้ครับดูต้นไม้ดู map โลกโอ้โหแบบโหลดกันรัวๆโอเคฮะอันนี้ฟึบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เดี๋ยวก็ใช้ได้อยู่นะครับอันนี้มี fire นะครับ2อันนะครับแล้วก็มี pickaxe gold นะครับมีชุดเกราะด้วย protect one ด้วยฮะไฟแช็กนะครับแล้วก็มีแครอททอง6อันนะครับ pickaxe อีก1นะครับผมนะแล้วก็เป็นพลั่วอีก1นะครับก็โอเคนะไม่ได้แย่นะครับถือว่าได้ของเยอะเลยเนี่ยมากล่องเดียวเราได้นี่หมดนี่เลยเฮ้ยเยอะนะแล้วแบบแต่ละอันได้แต่ทองทั้งนั้นเลยครับมันทองมันก็มีคุณสมบัติในการช่วยขุดที่เร็วขึ้นนะครับ ธรรมดาที่ไหนล่ะครับว่าไปนะครับใครที่ดูแล้วเจออะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับด้านล่างนะโอ้นั้นเป็นอ๋อเจออีกแล้ว ผมเจออีกแล้วว่ะเฮ้ยอันเดิมปะอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนั้นมันเป็นแล้วก็เจอหมู่บ้านด้วยนะครับผมเจออ่ะอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วกันนะไหนมาดูซิจริงๆ5นาทีเราทำอะไรไม่ได้มากเลยนะครับไปไม่ได้ไกลด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับเราจะได้แบบควบคุมในการหาด้วยนะครับว่ามันมี area อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็โลกเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าโลก Minecraft เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับเพราะมัน render เรื่อยๆมันสุ่มเรื่อยๆคือมันไม่มีซ้ำแน่ๆนะฮะ iron nugget นะครับผม15นะครับ obsidian 1 2นะครับแล้วก็มี flint อีก3นะครับ gold nugget อีก6นะครับผมนะหมวกทองนะครับแล้วก็ที่ขุดนะครับผมนะแล้วก็ลูกไฟนะครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทิศนี้นะครับผมไปดูทิศต่อไปกันเลยดีกว่าครับมาท่านผู้ชมครับทิศต่อไปนะครับผมจะเรียกว่าเป็นขวามือซ้ายมือแล้วกันนะเพราะว่าครั้งแรกเราหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหมแสดงว่าเราต้องไปขวามือเอ้ยซ้ายมือก่อนดีกว่า <laughs> ไปซ้ายมือก่อนดีกว่านะครับผมนะก็คือฝั่งนี้นั่นเองนะครับดูเหมือนฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะโอเคฝั่งนี้ค่อนข้างเบาเครื่องนิดนึงคือฝั่งก่อนๆนี่หนักเครื่องมากเพราะว่าได้อุ๊ยอะไรเนี่ยโอ้มาลึกมากคือค่อนข้างหนักเครื่องเพราะว่าแบบมันเยอะมากพวกป่าพวกอะไรเงี้ยอุ้ยไม่น่าพูดเลยฮะไม่น่าพูดว่าเบาเครื่องเลยดูด้านหน้าเราอู้ดูด้านหน้าเราฮะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ธรรมดาเนี่ยหุยนั่นมันหมู่บ้านท่านผู้ชมครับมีหมู่บ้านตรงนั้นนะที่ถ้าไม่ซูมเนี่ยไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจหมู่บ้านดูแล้วกันนะครับเพราะว่าหมู่บ้านเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้สำรวจเลยนะครับแทบจะไม่ได้สำรวจเลยด้วยซ้ำ ก็นะมาลองดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรเพราะเมื่อกี้เจอคบไฟมีเพลิงด้วยว้าหาวไปทีหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคนะครับมีหมู่บ้านตรงนี้นะครับแล้วก็มี <coughs> ผู้คนเต็มเลยก็เป็นหมู่บ้านป่าสนทั่วไปที่เราเคยรู้จักที่เราเคยเห็นก็ไม่มีอะไรนะไปต่อดีกว่านะครับยังไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่าป่าสนนี้ก็น่าสนใจนะดูดีฮะดูความอลังการของป่าสนนะท่านผู้ชมเฮ้ยอันนั้นเลยอันนั้นคืออะไรฮะเดี๋ยวนะอันนั้นคืออะไรฮะเดี๋ยวนะไม่เล็งก่อนว้าวนั่นมันพุ่มหนามใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเสียงอาจจะค่อนข้างขึ้นจมูกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับแล้วก็เป็นโควิดด้วยอย่างที่บอกมันเลยแบบพ่วงมาด้วยหวัดนะครับก็เป็นอย่างที่เห็นนะอุ้ยหมู่บ้านใกล้กันมากเลยนะครับสองหมู่บ้านนี้ดูสิฮะโอ้โหธรรมดาที่ไหนอันนั้นคืออะไรฮะอ๋อนึกว่าวัดนะครับถึงนึกว่าจะเจอวัดซะแล้วจริงๆถ้าจะเจอวัดได้นี่เราต้องเป็นอะไรนะมันจะต้องเป็นป่าไม้ใช่ไหมเอ้ยป่าดงดิบนะครับจะต้องเป็นป่าดงดิบถึงจะเจอวัดได้นะครับก็ถ้าเจออย่างนี้ได้ก็โอเคแล้วนะฮะโอเคต่อไปนะครับว้าวโอ้โหเจออีกแล้วฮะถ้ำแบบจริงๆถ้ำในเกม Minecraft นี่น่าค้นหาทุกอันเลยนะถ้ำใหญ่มากเราอาจจะมีรายการที่แยกออกมาเป็นการทำแบบดูถ้ำอะไรอย่างเงี้ยจะอุ้ยโอ้ตกใจนะครับ map ไม่โหลด <laughs> ผมก็นึกว่ามันทะลุลงไปด้านล่างนะครับไม่ใช่นะ map ไม่โหลดนะครับโอเคต่อไปนะครับเนี่ยเมื่อกี้มีเบี่ยงๆนิดนึงนะฮะอันนี้พยายามให้มันตรงยังไม่ได้เจออะไรที่น่าประทับใจมากเมื่อกี้ผมเห็นบางอย่างโอ้โหน้ำตกอีกแล้วสุดยอดผมชอบน้ำตก I love น้ำตก waterfall for water <laughs> สักอย่างนะครับไปตรงเลยดีกว่านะครับโอเคครับด้านหน้าเรานะครับก็ยังเป็น biome ใหม่ที่แบบโหลดมาเรื่อยๆนี่แหละความพิเศษของเกมนะครับอุ้ยเฮ้ยนั่นมันเดี๋ยวชื่อเหมือนหน้าคนเลยอะเฮ้ยเหมือนหน้าคนเลยท่านผู้ชมเฮ้ยดูดีๆมันเหมือนกะโหลกคนเลยเฮ้ยทุกคนลองจินตนาการนะลองจินตนาการนะมันเหมือนกะโหลกคนเลยนี่คือตานี่คือตานี่คือจมูกแล้วนี่คือปากมันเหมือนกะโหลกคนเลยครับเฮ้ย วิเดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้เอ้ยเดี๋ยวผมขอถอยไปไกลนิดนึงแป๊บนึงนะขออนุญาตออกจากนอกเส้นทางนิดนึงนะแป๊บนึงนะเพราะว่ามันจะได้ซูมเข้ามาจะได้เห็นอันนั้นอะไรวะโอ้โหเจอแล้วนะครับไม่เป็นไรไม่เอาดูนี้ก่อนดูดิฮะเหมือนกะโหลกคนเลยครับเชี่ยเนี่ยยิ่งดูไกลๆยิ่งเหมือนเนี่ยดูอย่างเงี้ยยิ่งเหมือนเลยดูดิอันนั้นคือตากะโหลกเฮ้ยมันเหมือน Skull อ่ะมันเหมือนแบบ Skull Island อ่ะเชี่ยอันนี้น่าสนใจน่าสนใจมากๆอ่ะเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะครับผมเราจะดูด้านนอกอย่างเดียวไม่ได้เราเข้าไปด้านในคือถ้าเข้าไปใกล้ๆอาจจะไม่เหมือนนะอันนี้ผมไม่รู้ผมจินตนาการไปเองหรือมันเหมือนจริงๆว่ามันเหมือนจริงๆนะดูไกลๆอ่ะดูใกล้ๆก็ไม่เหมือนเท่าไหร่ว่ะดูใกล้ๆก็ไม่เหมือนแต่ว่าเนี่ยคุณเนี่ยอันนี้คือปากจินตนาการนะนี่คือปากนี่คือจมูกนะครับนี่คือตาตรงนี้ก็อันนี้ก็ตานะครับแล้วดูตรงๆเฉียงๆอย่างเงี้ยโอ้โหใช่เลยนะครับ <laughs> นี่มัน Skull Island จะชัดนะครับโอเคไม่สนใจครับไปต่อดีกว่าอุ้ยผมว่าทิศนี้เอาเรื่องเลยเอาเรื่องจัดเจอทีเดียวแบบเจ๋งเลยอะเจอของดีเลยครับทีเดียว <laughs> ทีเดียวนี่แบบว้าวเลยครับโอ้โหไม่ธรรมดานะสำหรับทิศนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะทิศนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะว่าหมดเวลาที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ5นาทีทุกคนที่เห็นอาจจะเห็นไม่นานมากนะครับอาจจะมีการตัดต่อด้วยนะครับเข้ามาร่วมก็เลยอาจจะดูเร็วนะครับแต่จริงๆเวลาจริงๆก็คือ5นาทีในการสำรวจในเวลาจริงๆนะครับผมนะโอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในทิศหน้าเลยแล้วกันนะครับผมโอเคท่านผู้ชมครับทิศต่อไปเลยดีกว่านะครับโยนยาสปีดให้ตัวเองนิดนึงนะครับผมนะแล้วก็ไปที่สุดท้ายแล้วนะครับหวังว่าจะเจออะไรเจ๋งๆแบบเมื่อตะกี้นี้นะครับผมโอ้ยให้ผมทึ่งมากนะจริงๆแต่ผมไม่สามารถแสดงออกมาได้เพราะว่าผมเป็นหวัดอยู่ <laughs> มันถ้าพูดดังมันจะแบบมันจะไอนะครับแล้วมันจะขึ้นจมูกกว่าเดิมด้วยนี่คือเบาสุดแล้วอู้นี่เป็นทุ่งอู้ดอกไม้เพียบเลยฮะว้าวเฮ้ยเจ๋งดีนะแสดงว่ามีน้องผึ้งอยู่แถวนี้ใช่ไหมมีน้องผึ้งนะน้องบีที่เราเคยตั้งชื่อให้เขาโอเคตรงไปนะครับเหมือนเดิมฮะ5นาทีกับการอยู่แต่ละทิศนะครับว้าวโอ้ภูเขาเยอะจริงนะผมรู้สึกว่าแมปเนี้ยมันโอ้โหมันต้นไม้มันเยอะมากอะมันดูมีอะไรอะครับมันไม่ได้มีแต่ทะเลครับดูดิถ้าเป็นทะเลว้ายอุ้ยเกาะลอยฟ้าเอ้าตกใจนึกว่าเกาะลอยฟ้านะครับจริงๆเป็นหน้าผาก็ตกใจเลยมันโหลดไม่ทันเนี่ยก็จะถ้าจะมีแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้เป็นทะเลพร่ำเพรื่อนะครับผมนะแล้วก็มีป่าปกติป่าอะไรก็ว่าไปนะครับโอ้ยมันใหญ่มากนะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับโอ้โหดูดิและดูฮะเครื่องผมนี่แบบพัดลมแบบร้อนจะจัดอุ้ยเจอแล้วฮะโอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนู้นดูนะครับนี่ก็คือแบบล่าประตูนรกอย่างเดียว เจอประตูนรกนี่ต้องไปตลอดเพราะว่าประตูนรกเนี่ยมันจะอุ๊ยเจออีกแล้วว่าเนี่ยดูดิมันเหมือนเป็นการ create ขึ้นมามันไม่เหมือนการ render สุ่มขึ้นมาดูเด่นฮะดูความเหลี่ยมของมันมันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนน้ำตกอ่ะเนี่ยถ้าสมมติเป็นแม่น้ำเป็นสระน้ำใช่ไหมแล้วเราแบบมาเล่นเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วเราแบบตกลงไปด้านล่างเงี้ย แบบโอ้โหสวยมากอ่ะคือมันทำมาดีอะครับดูโอ้โหโอเคครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อนขอออกนอกเส้นทางนิดนึงนะครับเพราะเราต้องสำรวจให้ครบพยายามให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดฟึบอันนี้มี obsidian ทั้งหมด4เลยนะครับอุ้ยเยอะมากนะแล้วก็มี flint อีก2นะครับผม iron nugget นะครับโอ้โห iron nugget 11เลยนะครับผมนะแล้วก็มี pickaxe นะครับแล้วก็มีพลั่วนะครับโอ้ก็ประมาณนี้เนาะไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับอ่ะไปสำรวจต่อดีกว่านะครับผมโอเคตรงตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็มีแหล่งน้ำเป็นสีน้ำแปลกๆนะครับอาจจะเป็นน้ำตื้นน้ำลึกตามสีน้ำก็ว่าไปนะครับเริ่มมาแล้วนะทะเลที่เราไม่ได้พูดถึงมันไปเมื่อกี้ว่ามันจะมีทะเลพร่ำเพรื่ออันนี้คือเริ่มมาแล้ว <laughs> อันนี้เริ่มเป็นทะเลแล้วนะครับโอเคครับด้านหน้าเราอันนี้ก็เป็นแม่น้ำนะครับอยากกิน night vision มองทะลุจังเลยนะแต่ไม่รู้ว่ามันมองทะลุได้หรือเปล่านะครับอ่ะด้านหน้าเราก็เริ่มมาแล้วนะครับสำหรับเป็นแผ่นดินใหญ่นะครับไม่ได้เป็นทะเลอย่างเดียวแล้วเอาอันนั้นก็ไม่โหลดสักทีเฮ้ย <laughs> นี่ต้องซูมไปใช่ไหมเนี่ยต้องซูมไปเพื่อให้มัน render ใช่ไหมเนี่ยนะฮะโอเคนะตรงกันเลยดีกว่านะครับนั่นหน้าเราอันนั้นคืออะไรฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ๋อเห็ดนะครับตกใจนะนึกว่าตัวอะไรไม่ใช่นะครับโอเคตรงไปเลยดีกว่าครับครับอันนี้ก็มีโอ้บ่อน้ำนะมันบ่อน้ำหัวใจเลยอ่ะอุ้ยทำไมมันดีจังวะมีโอเอซิสด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเจออีก <laughs> กลางน้ำเลยอันนั้นเราไม่ไปนะครับไกลเกินไปอันนี้ก็เป็นเกาะเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะเป็นหินตายายอะไรกันไป ว่ะนี่โลกมายคราฟนี่มันช่างเปิดโลกจริงๆเก่งจริงๆ Minecraft นี่ทำได้หลายอย่างเนี่ยผมยอมรับเลยเป็นเกมที่สร้างสรรค์จัดๆโอเคนะครับตอนนี้เราอันนี้หมดแล้วเดี๋ยวผมขอโยนนี่ใส่ตัวเองเอ้าไอ้ชี่โยนใส่ตัวเองยังไงวะโอเคได้แล้ว <laughs> นึกว่าโยนใส่ตัวเองไม่ได้ซะแล้วนะครับอ่ะกดวิ่งไปนะครับมีความเร็วเพิ่ม 20% ก็ยังดีกว่าเราวิ่งไม่เร็วเลยนะครับด้านล่างนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อผมเห็นอันนี้ผมนึกว่ามันเป็นถ้ำลงไปเลยแต่ก็เหมือนมีถ้ำนะฮะมีปลาด้วยโอ้เจ๋งเลยนะครับอ่ะไปขึ้นดีกว่าไม่ค่อยได้สำรวจทะเลสักเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่มีอะไรมากโอเค ตรงไปเลยแล้วกันนะครับดูเหมือนว่าทีนี้จะไม่ค่อยมีอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับดูดิ มันยังไม่มีอะไรมากเนาะก็จะเป็นพื้นที่ปกติทั่วไปนะครับแล้วก็มีเกาะตรงนั้นด้วยโอ้ยเรียกว่าเกาะได้ไหมนะเรียกว่าแบบโขดหินดีกว่าเรียกเกาะไม่น่าจะใช่อ่ะโขดหินน่าจะเหมาะกว่า <laughs> นะครับโอเคครับด้านหน้าเรานะครับก็ยังเป็นโอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำตกอ่ะเป็นน้ำตกลงมาอีกแล้วดูดิอุ้ยแล้วหินเรียงกันสวยมากเลยดูเป็นชั้นสวยมากดูดิเป็นตารางเลยครับดูนะนี่ตรงนี้ฮะเนี่ยฮะเป็นตารางลงไปสวยมากว่ะเฮ้ยเจ๋งดีนะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับทีนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็ครั้งหน้านะครับอยากให้ผมใส่ seed อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ อันนี้เป็น seed Summer นะฮะลองเอาไปใส่เล่นกันดูนะครับ หวังว่าจะได้ map เดียวกันนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเครียดเดินขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปขึ้นมานะผมก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผม โดยครับ